ภาพก็ได้ตัดมาที่ผู้โซซุยเขาก็ได้พาพระเอกมาที่เป่ยโมซานแล้วในระหว่างนั้นพระเอกก็ได้ถามกับผู้โซซุยว่าทำไมวันนี้ฝนถึงได้ตกหนักจังผู้โอโซซุยก็ได้บอกกับพระเอกไปว่าฝนตกแบบนี้มันก็ดีแล้วเพราะว่ามันทำให้พวกชาวบ้านที่ไม่รู้อิโนอิเนไม่พากันขึ้นมาที่ภูเขาแห่งนี้แล้วในระหว่างนั้นพระเอกก็ได้ถามกับผู้โซซุยว่าเจ้ามังกรไฟปีศาจนั้นมันแข็งแกร่งมากขนาดนั้นเลยอย่างนั้นเหรอผู้โอโซซุยก็ได้พูดว่าถ้าจะให้พูดให้ถูกแล้วแล้วก็มังกรไฟปีศาจนั้นมันถูกจัดการไปเมื่อสิบปีที่แล้วแต่ว่าก่อนที่มันจะตายมันก็ได้พ่นไฟปีศาจออกมาปกคลุมร่างกายของมันเอาไว้ซึ่งทำให้มังกรไฟปีศาจนั้นคืนชีพขึ้นมาได้โชคยังดีที่แม่นางหลูหลิงชีนั้นได้ผนึกมันเอาไว้ก่อนที่มันจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาและนั่นทำให้นางนั้นได้รับพิษจากเจ้ามังกรมานั่นเองและยิ่งไปกว่านั้นถ้าร่างของเจ้ามังกรไฟยังอยู่มันก็สามารถคืนชีพขึ้นมาได้อีกครั้งเรื่อยๆถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านไปเป็นสิบสิบปีแล้วก็ตามหลังจากนั้นทั้งสองก็ได้เดินทางมาถึงที่หมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วผู้โอโซซุยก็ได้พูดว่าดูเหมือนว่าแถวนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะเมื่อพูดจบพระเอกก็ได้ใช้พลังเพื่อค้นหาสิ่งมีชีวิตรอบๆนี้เมื่อใช้เสร็จแล้วพระเอกก็ได้บอกกับผู้โซซุยว่าดูเหมือนว่าแถวๆนี้จะไม่มีอะไรจริงๆอย่างที่ท่านว่านั่นแหละจากนั้นผู้โซซุยก็ได้ปล่อยพลังออกไปเพื่อเปิดประตูให้เข้าไปหามังกรไฟปีศาจได้แล้วในระหว่างนั้นก็ได้มีคลื่นพลังของมังกรไฟปีศาจพวยพุ่งออกมาอย่างรุนแรงซึ่งทำให้ทั้งสองนั้นรู้สึกร้อนเป็นอย่างมากเลยทำให้ทั้งสองต้องกระโดดถอยออกมาและผู้โซซุยก็ได้พูดว่าไฟจากมังกรไฟปีศาจนี้ไม่เพียงแต่สามารถเผาได้ทุกสิ่งทุกอย่างแถมมันยังไม่มีวันดับถึงแม้ว่าจะผ่านไปสิบปีแล้วก็ตามและไฟของมันนั้นก็ยังร้อนกว่าไฟปกติไม่รู้กี่เท่าซึ่งเจ้าจะต้องใช้พลังจิตวิญญาณอย่างเต็มที่เพื่อที่จะต่อสู้กับเจ้ามังกรนั่นพระเอกก็ได้พูดว่าแล้วถ้ามันลึกเกินไปล่ะข้าเกรงว่าการควบคุมเจ้าหมีนั้นอย่างสุดกำลังแต่มันก็อาจจะเป็นเรื่องยากก็ได้ผู้โซซุยก็ได้บอกกับพระเอกว่าการควบคุมจิตวิญญาณของเจ้าหมีนั้นมันไม่เกี่ยวกับระยะทางหรอกเพียงแค่เจ้าส่งเจ้าหมีนั้นไปได้ก็พอแล้วเมื่อพูดจบทั้งสองก็ได้พากันนั่งสมาธิแล้วพระเอกก็ได้รวบรวมพลังและเรียกเจ้าหมีออกมาพร้อมทั้งสร้างโล่ป้องกันไฟให้กับเจ้าหมีอีกด้วยจากนั้นเจ้าหมีก็ได้กระโดดลงไปข้างล่างอย่างรวดเร็วในระหว่างนั้นผู้โซซุยก็ได้คิดในใจว่านี่น่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดในตอนนี้แล้วไม่ว่าเกาะของเจ้าหมีนั้นจะมีพลังป้องกันมากสักแค่ไหนก็ตามมันก็ไม่อาจจะต้านทานไฟของมังกรไฟปีศาจได้พวกเราจะต้องรีบจัดการกันอย่างรวดเร็วถ้าไม่อย่างนั้นถ้าไม่อย่างนั้นจิตวิญญาณของซือหวงอาจจะถูกเผาและเขาอาจจะได้รับบาดเจ็บก็ได้ในระหว่างนั้นพระเอกก็ได้นั่งสมาธิเพื่อควบคุมเจ้าหมีจากระยะไกลซึ่งเจ้าหมีก็ได้กระโดดลงไปตามโซ่จำนวนมากที่ถูกไฟเผาอยู่แล้วในที่สุดมันก็ได้กระโดดลงมาข้างล่างอย่างปลอดภัยแต่ในขณะเดียวกันเจ้ามังกรไฟปีศาจมันก็ได้ลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วมันก็ได้คำรามใส่เจ้าหมีอย่างรุนแรงจนทำให้กระเด็นถอยกลับมาหลายสิบเมตรจากนั้นเจ้าหมีก็ได้โมโหและได้พุ่งเข้าไปโจมตีเจ้ามังกรอย่างรวดเร็วแต่ว่าเจ้ามังกรก็ได้โจมตีสวนกลับจนทำให้เจ้าหมีนั้นกระเด็นถอยกลับมา และได้รับบาดเจ็บเป็นอย่างมากจนส่งผลให้พระเอกที่เป็นผู้ควบคุมนั้นได้รับบาดเจ็บด้วยเหมือนกันแล้วพระเอกก็ได้บอกให้ผู้โสซุยนั้นส่งจิตวิญญาณธาตุของเขาเข้าไปช่วยเจ้าหมีเขาที่ดีอย่างนั้นจึงได้รีบส่งจิตวิญญาณธาตุของเขาเข้าไปอย่างรวดเร็วจากนั้นเจ้าหมีที่ได้รับบาดเจ็บมันก็ได้โมโหจึงได้ทุบพื้นไปหนึ่งทีอย่างรุนแรงเพื่อสร้างน้ำหินจำนวนมากให้ไปโจมตีเจ้ามังกรแต่ว่าเจ้ามังกรนั้นกลับไม่เป็นอะไรเลยแล้วในระหว่างนั้นเจดีย์ของผู้โสซุยก็ได้พุ่งเข้ามาด้วยความเร็วสูงเจ้ามังกรที่เห็นอย่างนั้นมันจะรีบบินขึ้นมาเพื่อหยุดการโจมตีเอาไว้เมื่อเจ้าหมีได้เห็นอย่างนั้นจึงได้ใช้โอกาสนี้รีบกระโดดเข้าไปเก็บหญ้าวิเศษเอาไว้เมื่อได้ของที่ต้องการเป็นที่เรียบร้อยเจ้าหมีก็ได้กระโดดขึ้นไปอย่างรวดเร็วแล้วได้กระโดดถีบลงมาอย่างรุนแรงใส่ไปที่เจดีย์ของผู้โสซุยเพื่อที่จะให้การโจมตีของเจดีย์นั้นแรงมากขึ้นเจ้ามังกรที่ได้เห็นอย่างนั้นมันก็ได้พยายามต้านการโจมตีเอาไว้อย่างสุดกำลังแต่ในระหว่างนั้นพระเอกกับผู้โสซุยก็ได้พากันรวบรวมพลังเพื่อที่จะให้การโจมตีของพวกเขานั้นแรงมากขึ้นจนในที่สุดการโจมตีของพวกพระเอกนั้นก็ได้ระเบิดขึ้นมาเจ้าหมีกับเจดีจึงได้ใช้จังหวะนี้รีบถอยกลับอย่างรวดเร็วส่วนเจ้ามังกรที่ได้รับความเสียหายจากแรงระเบิดมันก็ได้ร่วงลงมานอนกองอยู่กับพื้นเมื่อเจ้ามังกรได้ฟื้นคืนสติขึ้นมามันก็ได้โมโหและได้คำรามออกมาพร้อมกับพูดว่าพวกแกทุกคนจะต้องตายกันอยู่ที่นี่แล้วเจ้ามังกรก็ได้รีบบินขึ้นไปอย่างรวดเร็วพระเอกกับผู้โซซุยที่ได้รู้ว่าเจ้าหมีกับเจดีนั้นกำลังจะขึ้นมาถึงแล้วทั้งสองก็ได้ลุกขึ้นมาแล้วพระเอกก็ได้พูดว่าเจ้ามังกรไฟปีศาจนั้นมันพูดได้ด้วยอย่างนั้นเหรอเมื่อพูดจบทั้งสองก็ได้รีบวิ่งไปที่ปากทางเข้าแต่ในระหว่างนั้นก็ได้มีสัตว์ร้ายตัวหนึ่งปรากฏตัวอยู่ด้านหลังของทั้งสองอีกทางด้านหนึ่งเจ้าหมีก็ได้กระโดดขึ้นมาด้วยความเร็วสูงเมื่อพระเอกได้เห็นอย่างนั้นจึงได้บอกให้เจ้าหมีรีบโยนหญ้าวิเศษแม่เขาในทันทีเมื่อเจ้าหมีได้รับคำสั่งก็ได้รีบโยนอย่างรวดเร็วพระเอกที่ได้รับหญ้าวิเศษเป็นที่เรียบร้อยแล้วเขาก็ได้เรียกเจ้าหมีกลับมาผู้โซซุยที่เห็นอย่างนั้นจึงได้รีบใช้พลังปิดประตูทางเข้าเอาไว้จนทำให้เจ้ามังกรไม่สามารถหนีออกมาได้แล้วเจ้ามังกรที่กำลังโมโหมันก็ได้พ่นไฟใส่พวกพระเอกอย่างรุนแรงทั้งสองที่ได้โดนอย่างนั้นก็ได้กระเด็นถอยกลับไปพร้อมกับป้องกันเอาไว้แต่ว่าพวกเขาก็ได้รับบาดเจ็บด้วยเหมือนกันในระหว่างนั้นเจ้ามังกรก็ได้พูดว่าอย่าคิดว่าพวกแกจะหนีออกไปได้อย่างปลอดภัยเมื่อพูดจบเจ้ามังกรก็ได้ปล่อยพลังลอยออกไปซึ่งลูกพลังของมังกรก็ได้ลอยไปโดนสัตว์ร้ายที่อยู่บริเวณนั้นจนทำให้เจ้าสัตว์ร้ายนั้นเกิดอาการคลุ้มคลั่งขึ้นมาแล้วเจ้าเสือก็ได้คำรามออกมาเสียงอย่างดังพระเอกที่ได้เห็นอย่างนั้นก็ได้พูดว่าข้าเคยอ่านในหนังสือมาก่อนนั่นคือเสือดาวผีเงาแล้วดูเหมือนว่ามันจะได้รับพิษจากเจ้ามังกรไฟปีศาจนั่นจึงทำให้เจ้าเสือนั้นมีพลังเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากในระหว่างนั้นผู้โซซุยก็ได้บอกกับพระเอกว่านี่เรียกว่าการถ่ายโอนพลังอำนาจของปีศาจถ้าพวกเราไม่รีบจัดการกับมันอาจจะมีปัญหาที่หลังก็เป็นได้เมื่อพูดจบผู้โซซุยก็ได้เรียกเจดีของเขาออกมาแล้วได้สั่งให้เจดีนั้นเข้าไปโจมตีเจ้าเสือแต่ว่าเจ้าเสือก็ได้กระโดดตะปบจนกระเด็นลอยไปไกล แล้วเจ้าเสือก็ได้คำรามออกมาเสียงอย่างดัง ผู้อาวุโสซุยที่ได้เห็นอย่างนั้นก็ได้พูดว่าดูเหมือนว่าเจ้าเสือตัวนี้มันได้รับพลังจากมังกรไฟปีศาจจึงทำให้มันนั้นยกระดับความสามารถเพิ่มขึ้นไปอีกขั้นแล้วดูเหมือนว่าตอนนี้พวกเราน่าจะจัดการกับมันได้ยากเมื่อพูดจบทั้งสองก็ได้รีบกระโดดและวิ่งหนีไปอย่างรวดเร็วในขณะเดียวกันนั้นเจ้าเสือก็ได้วิ่งไล่ตามกันอย่างติดๆพระเอกที่ได้เห็นอย่างนั้นจึงได้มอบยาวิเศษให้กับผู้อาวุโสซุยพร้อมกับพูดว่าท่านรีบนำสิ่งนี้ไปก่อนเลยเดี๋ยวข้าจะจัดการกับเจ้าเสือเองผู้อาวุโสซุยที่ดีอย่างนั้นเขาก็ได้พูดว่านี่เจ้าจะบอกให้ข้าหนีไปอย่างนั้นเหรอข้าเป็นถึงผู้อำนวยการของโรงเรียนเทมเปยเชียวนะเพราะงั้นเจ้าน่าจะเป็นคนไปขอความช่วยเหลือมากกว่าในระหว่างที่ผู้อาวุโสซุยกำลังจะยื่นยาวิเศษให้กับพระเอกแต่พระเอกก็ได้ผลักมันกลับคืนให้กับผู้อาวุโสซุยพร้อมกับพูดว่าพวกเราอย่ามัวแต่ทะเลาะกันอยู่เลยท่านควรจะรีบไปดีกว่าเพราะว่าผู้อาวุโสนั้นได้รับการโจมตีจากเจ้ามังกรไฟปีศาจจนได้รับบาดเจ็บแล้วไม่ใช่เหรอแล้วถ้าหากข้าเป็นคนไปขอความช่วยเหลือแล้วแล้วก็ข้าก็คงไปหาหน่วยผู้พิทักษ์มังกรลับใช่หรือเปล่าซึ่งข้าคิดว่าผู้อาวุโสน่าจะเป็นคนไปเองน่าจะดีกว่าเพราะถ้าผู้อาวุโสซุยไปขอความช่วยเหลือเองพวกหน่วยผู้พิทักษ์มังกรลับนั้นก็น่าจะมาที่นี่อย่างรวดเร็วผู้อาวุโสซุยที่ดีอย่างนั้นก็ได้บอกกับพระเอกว่าก็ได้ข้าตกลงถ้าอย่างนั้นเจ้าอย่าเพิ่งเป็นอะไรไปก็แล้วกันเมื่อพูดจบผู้อาวุโสซุยก็ได้กระโดดไปอย่างรวดเร็วพระเอกที่ได้เห็นอย่างนั้นก็ยิ้มออกมาด้วยความดีใจจากนั้นพระเอกก็ได้กระโดดแล้วหันกลับมาพร้อมกับพูดว่าในที่สุดก็ไม่มีใครอยู่ที่นี่แล้วถ้าอย่างนั้นข้าจะเอาจริงก็แล้วกันซึ่งเจ้าจะเป็นผู้โชคดีที่ได้ทดสอบจิตวิญญาณธาตุแฝดของข้าเจ้าเสือที่ได้เห็นพระเอกมันก็ได้กระโดดข้ามหัวพระเอกไปพระเอกที่ได้เห็นอย่างนั้นเขาก็ได้พูดว่าคู่ต่อสู้ของเจ้าคือข้าต่างหากจะคิดที่จะตามผู้โสซุยไปเลยเมื่อพูดจบพระเอกก็ได้รวบรวมพลังแล้วเรียกเจ้าหมีออกมาแล้วจับเจ้าเสือเอาไว้และได้โยนมันจนกระเด็นลอยไปไกลแต่ว่าเจ้าเสือนั้นมันก็เก่งอยู่พอตัวซึ่งมันก็ได้ใช้เท้าของมันเกาะหินเอาไว้เพื่อทรงตัวแล้วเจ้าเสือก็ได้กระโดดพุ่งเข้าไปโจมตีเจ้าหมีพระเอกที่ได้เห็นอย่างนั้นจึงได้เรียกเจ้าหมีกลับมาจากนั้นพระเอกก็ได้กระโดดพุ่งเข้ามาโจมตีเจ้าเสืออย่างรุนแรงจนได้กระเด็นลงไปนอนกองกับพื้นอย่างน่าอนาถแต่ว่าเจ้าเสือมันก็ได้พลิกตัวและกลับมาทรงตัวได้อีกครั้งพระเอกที่ได้ซกเจ้าเสืออย่างเต็มแรงก็รู้สึกเจ็บมือแต่ว่าเจ้าเสือนั้นกลับไม่เป็นอะไรเลยจากนั้นเจ้าเสือก็ได้คำรามออกมาเสียงอย่างดังเพื่อโจมตีพระเอกเมื่อพระเอกโดนอย่างนั้นเขาก็ได้กระเด็นลอยไปชนกับก้อนหินขนาดใหญ่อย่างรุนแรงพระเอกที่โดนอย่างนั้นเขาก็ได้รวบรวมพลังด้วยความโมโหแล้วได้ปล่อยพลังออกไปโจมตีเจ้าเสือแต่ว่าเจ้าเสือก็ได้กระโดดหลบขึ้นไปบนฟ้าพระเอกที่ได้เห็นอย่างนั้นเขาก็ได้ใช้มือจับดาบของเขาเอาไว้และได้ดึงดาบศักดิ์สิทธิ์ของเขาออกมาจากนั้นก็ได้รวบรวมพลังเอาไว้ที่ดาบเป็นจำนวนมากแล้วได้ปล่อยการโจมตีออกไปในครั้งเดียวจนทำให้เกิดการระเบิดขนาดใหญ่เกิดขึ้นและทำให้เจ้าเสือนั้นได้กระเด็นกระดอนลงไปนอนกองกับพื้นอย่างน่าอนาถแล้วในที่สุดพระเอกก็สามารถเอาชนะเจ้าเสือได้จากนั้นพระเอกก็ได้เดินไปที่ปากถ้ำซึ่งเจ้ามังกรที่อยู่ข้างในนั้นก็ได้คำรามออกมาด้วยความโมโหพร้อมกับพูดว่าอย่าคิดนะว่าแค่นี้จะสามารถจัดการกับข้าได้แล้วอีกไม่นานข้าจะต้องออกไปจากที่นี่ได้อย่างแน่นอนพระเอกที่ได้เดินมาดูเขาก็ได้พูดว่าเจ้ามังกรไฟปีศาจอย่าคิดว่าเจ้าจะออกไปจากที่นี่ได้วันนี้ก็คือวันตายของเจ้านั่นแหละเมื่อพูดจบพระเอกก็ได้กระโดดลงไปที่นี่อย่างรวดเร็วแล้วเขาก็ได้เรียกเกาะออกมาเพื่อป้องกันความร้อนจากเปลวไฟ เจ้ามังกรที่ได้เห็นอย่างนั้นมันก็ได้พ่นไฟออกมาอย่างรุนแรง ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ